สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Get Ready with me นะคะ หรือว่าการเตรียมตัวออกไปข้างนอกของโบนะคะ ก็จะเป็นในลุคที่ออกไปงานกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่า เริ่มต้นตั้งแต่สกินแคร์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยการล้างหน้าด้วยเวชสำอาง CeraVe นะคะ ตัวนี้จะช่วยในการชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงค่ะ จากนั้นก็จะมาแต้มสิวแล้วก็จุดด่างดำด้วย The Body Shop Tea Tree Oil นะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากเลยนะคะ ทำให้ดูสดชื่นนะคะ โบก็จะแต้มไปบริเวณที่มีปัญหา นะคะ ค่อยๆแต้มไปทีละจุดนะ จากนั้นจะมาลง Moisturizer ค่ะ เป็น La Roche-Posay Effaclar Duo นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของโบเนี่ยไม่เกิดการอุดตันของสิวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้สิวเสี้ยนลดน้อยลงด้วยนะคะ จากนั้นจะมาลง Moisturizer ของ CeraVe นะคะ ตัวนี้จะเป็น เนื้อโลชั่นที่บางเบามากๆ แล้วก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ทำให้หน้าดูมันเยิ้มระหว่างวันค่ะ ทรงผมในวันนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลย แค่สเต็ปแรกเราจะม้วนผมก่อนนะคะ บอกเลยผมไม่ได้สระ ไม่มีเวลาสระผมนะคะ แต่ว่าจะขอม้วนผมสักนิดนึงนะคะ เป็นการม้วนง่ายๆ ม้วนออกนอกกรอบหน้านะคะ ก็ม้วนไปเลยทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ด้านหลัง แต่ว่าไม่ต้องประณีตมากมายนะคะ แค่ดูให้เป็นลอนเฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องม้วนทั้งหัวนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ม้วนๆแบบรัวๆ ไม่ต้องประณีตมากมาย จากนั้นก็มาฉีดดรายแชมพูกันเลย เพื่อจะทำให้ผมของเราเนี่ยมันน้อยลงนะคะ ดูเหมือนเพิ่งสระผมใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ผมของเรามีวอลลุ่มมากขึ้น ในวันที่เรารีบๆ แล้วก็ไม่ได้สระผม สระผมไม่ทันประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้เลย ทริคนี้โบใช้ประจำโดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ มันสระผมทุกวันไม่ได้ มันเย็นเยือก เมื่อผมของเรามีวอลลุ่มแล้วก็ดูโอเคแล้วนะคะ โบก็จะมัดรวบผมไปที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็พยายามที่จะดึงผมแล้วก็จัดให้เป็นทรงบริเวณที่ดัดลอนเอาไว้ก็พยายามให้คงความเป็นลอนอยู่นะคะ ก็พยายามจับประมาณนี้นะคะ ใช้กิ๊บแบบนี้นะคะ หนีบไปที่บริเวณด้านข้างนะคะ โบก็จะทำม้วนๆเล็กน้อยนะคะ ให้ดูมีเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็จะใช้ คลิปนะคะ หนีบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็จะซ่อนตรงคลิปนะคะ ให้ดูแบบไม่เห็นชัดเจนมาก makeup ในลุคนี้ก็ง่ายมากๆนะคะ โบมี Key Item 2 ตัวที่จะมาบอกกัน ตัวแรกนะคะจะเป็นลิปสติกค่ะ สีโทนม่วงอมชมพูนะคะ ของอะไรก็ได้แต่ว่าวันนี้โบใช้ของ Catrice ค่ะ รุ่นนี้ใช้แล้วชอบมากสีติดทนนานนะคะ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Eyeshadow นะคะ โบเลือกเป็นสีม่วง เพื่อที่จะได้เข้ากับสีปากนะคะ ก็เป็นสีม่วงอมเทาประมาณนี้ค่ะ แต่งหน้าสีโทนผู้ใหญ่แบบนี้แล้วก็จะต้องเลือกเสื้อผ้าที่เข้ากับ makeup ด้วยนะคะ โบจึงเลือกเดรสยาวแล้วก็เสื้อโค้ทแบบนี้ค่ะ ดูเข้ากันแล้วก็ดูภูมิฐานด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบลุคแบบนี้หรือว่าชอบ makeup ที่โบแต่งวันนี้นะคะ สามารถที่จะกดไลค์ให้โบได้แล้วก็ติดตามกันได้ในวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เปิดถึงช็อปของแต่งบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วง และโบก็อยากจะมาแชร์ว่าโบซื้อ